ลาวพัฒนานะคะ งวดวันที่ยี่สิบหกเนาะคือวันพรุ่งนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นสูตร เอ่อสามยอดของเรานะคะ เลขหน้าหลุดแต้มเนาะ แปดสอง ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อ่ะมีเข่ามีหลุดเนาะงวดก่อนเข่างวดนี้หลุด จะเข้าต่องวดหางวดสิบงวดให้แน่กระบอเนาะ อ่ะท่านผู้ชมคะก็เป็นแค่เพียงแนวทาง เด้อ เอาไปวิเคราะห์ไตรตรองเอาคือเปียก สายใส่สิ อ่ะ สูตรนี้ก็น่าเอาไปเป็นแนวทางอยู่เด้อ เนาะ ตัวเลขไม่เยอะนะ ตัวเลขมีแค่นี้ นี่คือตัวเลขที่ได้และก็เอาลงมาให้นะจ๊ะนะจ๊ะ อ่ะตามสูตรนะคะท่านผู้ชม สังเกตว่าตัวเลขที่อยู่มุมคือเด่นของเรา ฐานตัวเลขน่าจะมา สูตรนี้ที่ผ่านมาก็หลุดแต้มเนาะเลขหน้าเนาะ หลุดไป ก็มีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชมก็เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองดูเนาะ อ่ะ ระวังเบิ้ลที่เก้าเก้าและแปดแปด จับชุดนะคะมีแปดเก้า แปดเจ็ด แปด เออ ไปเร็วหน่อยแปดศูนย์ แปดหนึ่ง นะคะ เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง นะคะ เจ็ด ก็จะมี ถ้าเจ็ดแปดชนเจ็ดเก้าชน เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง นะคะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อาจจะว่าตัวเลขเยอะไปเนาะ แล้วก็ ใต้ฐานเลยนะคะ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ แต่ตัวที่ให้ระวังนะคะคือเก้าเจ็ด แปดเจ็ด เก้าศูนย์ นะคะ สามชุด อ่ะเผื่อมีใครชอบนะเนาะ สี่ตัวสามตัวก็ตัดเล่นเอานะคะท่านผู้ชม ตัดไปตัดมาลองจับดูนะคะเพราะว่าบางท่านอาจจะ ยิ่งจับแม่นกว่าแอดอีกนะสามตัวสี่ตัวจับใส่กันเนาะ อ่ะ ลองดูนะคะ อ่ะจอเน้นที่เก้าเจ็ด แปดเจ็ด เก้าศูนย์นะคะ อ่ะลองเอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองดูนะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเนาะ อ่ะคุณดวงวาสนาของเราด้วยนะคะ แล้วก็ที่แอดเอาลงไปก็คือตามสูตรนะคะท่านผู้ชมคือตามสูตรเอา ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่เนาะอ่ะ ยังตัวเลขไปก่อน อันนี้สูตรสามยอดนะคะ เหมือนกันที่ผ่านมาก็ต้องขออภัยจริงๆหลุดเนาะ อ่ะใกล้ปีใหม่แล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปเนาะ